สวัสดีพี่หลวง อันนี้ก็มาแล่นะครับ คืนนี้เราก็มาเวียนจนพบนะครับ ปลาแต่ว่าไม่ได้อยู่ในเคล้งนะครับ ปลาไม่ได้ก่อวดนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวโป้นะครับ เราลองมารีวิวเลยนะครับ เท่าที่ผมแลตัวนี้มันโอเวอร์เกินนะครับ มันน่าจะเป็นปลาที่กลายนะครับ มันกลายไปเยอะเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะว่ากลายยังไงมั่งนะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องแทบจะเป็นปลาจีนเลยนะครับ ถึงจะมี เขาเรียกอะไร เขาเรียกทรายเลยนะ เป็นปลาทรายแดงนะครับ แต่รวมๆคือสวยมากนะครับ แต่ก็ไม่เพื่อแกไปทำพ่อพันธุ์ไว้ในบ่อได้นะครับ เดี๋ยวแป๊บเดียวครับ เอาเดี๋ยว อย่า หรือไม่แกะละไหมครับ แต่ไม่แหน่งที่นะครับ อร่อยนะจัด อร่อยฮะ เดี๋ยว อร่อย นี่ครับ เดี๋ยว ให้ได้ชัดๆ เลย นี่ตัว โอ้ อันนี้ก็ยัง เดี๋ยวเลยตัวนี้คนนะครับ แล่ๆ เนาะ มันมานอนตายให้รีวิวตัวอีกตัวแล้วครับ ตัวนี้ไส้ไม่แดงนะครับ แต่แผลเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราจะรีวิวแบบแคบๆ ตัวนี้ เดี๋ยว แป๊บเดียว นี่ ไอ้ยะ ปลาไม่แหน่งนะครับ ปลาแข็งแรงมาก อย่างสีเขียวนะครับ เดี๋ยว ไอ้ยะ ไอ้ยะ อยู่ไม่แหน่งนะครับ แรกเลยแต่จัด อ๋อ แรกครับ แรกครับ โอ้ย ร้อยนัดกับตัวนี้ เดี๋ยว นี่จัดเบี้ยเลย จัด ไอ้ยะ เขาเรียกเครื่องกับย่องยังนักฮีดครับ แต่ว่านี่แหลกแหลกแหลกครับ โดยรวมๆ อ๋อ เกี่ยวแพ็คเลยครับ เดี๋ยว ให้เครื่องล่ะ อะไรห้างอยู่อ่ะ อ่ะ ร้อยบาทกับตัวนี้ เนี่ย เดี๋ยว นั่นเลยห้างครับ โอ้ ทุ่นบนในตัวนึง ขึ้นมาบ้วนน้ำนึงก็ ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ ไม่เบื่อครับ มันก็อยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็เวียนมาเรื่อยๆ นะครับ อันนี้แค่ตัวแรกนะครับ อันแรกแก๊สแล้วครับ โอ้ เดี๋ยวข้าวไปเก๋ๆเลย ยอดข้าวไปเก๋ๆเลย โอ้โหได้แก๊สครับไปจ้ะ ลอยไม่ลอยแล้วเองครับ แก๊สแนบเยอะเลยครับปีนี้กับปลา ลอยแน่ครับเอ็นมาครับ ได้ห้างครับ ยอดน้ำได้แหกไปคิดนะ ไม่น่าเกลียดกับตัวนี้ ช่วยมากันยดน้ำอลังการมากับแรกเกล็ดครับ เทพีกเลยครับ เกล็ดแน่นเปรี้ยกับนี่แหละทรงกับโอ้ยจ้ะถึงห้างกระยาวห้างกระใหญ่นะครับ เดี๋ยวคอยรีวิวแล้วครับตัวนี้ เราก็ ไม่ได้ตั้งใจเหมานะครับนี่ เราก็ ลอย แต่ว่าไอ้ตัวตรงนี้เมื่อกี้มันมีอยู่ตัวนึงครับแต่เราท่องให้เลยแต่ไม่โดดไปได้แล้ว ผมเห็นเดี๋ยวมันขึ้นบนน้ำถึงก็ไอ้บอล ไป ลอยดาว แลกกัดอยู่อะ ไอ้ไรพวกนี้ครับห้องแรกอยู่อะ ชุดเบอร์เลยครับ ร้อยบาท ไปนะครับไม่ไปนะครับ เอาเดี๋ยวลองเล่นนะครับว่ามีอะไรไหมครับถ้าไม่มีครับปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับในที่สุดเราก็หาจนเจอนะครับประสบความสำเร็จด้วยไม้ก็ถามว่าถือว่าพลาดเลยนะครับโครกนี้ แต่ผมอยากให้ทุกคนได้เห็นปลาชุดนี้ครับนั่นไข่ครับ นี่เห็นไหม นั่นนะไข่เดี๋ยวปานแต่ว่าไม่เผื่อไข่ก็จะฝักตัวได้ในธรรมชาติเลยนะครับ นี่คือพอปลานะครับ อันนี้เมื่อกี้ที่เคี้ยวตัวนู้นไปเดี๋ยวเรารีวิวไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่ผืนนะครับปลาไปแล้วก็หลังจากนี้ก็ น่าจะหยุดไปสักพักแล้วนะครับให้ปลาได้ทำเคร่ง ก่อวอดนะครับนี่นะครับ ว่าปลาจุดนี้ร้อยไม่ร้อยนะครับ แล้วเองนะครับแค่สองตัวแรก ของปีนี้นะครับ ทำให้ ทุกคนใจวิววิวไหม อันแรกครับ เนี่ย อันแรก แก้มแทนนะครับ สีน้ำเงินแก้มแทนข้อเคลือบนะครับปีที่แล้วห้ายากมากนะครับนี่แค่เปิดฤดูกาลมาครับ อย่าเสียดายไข่ของนี่จัง นี่ไข่ของนี่ครับไหลไม่ไหลนะครับอย่างน้อยก็คือต้องได้ครับ ต้องมีปลาที่ออกมาเป็นแก้มแทนข้อเคลือบนะครับที่น้ำเงิน อย่างน้อยก็ต้องมีตัวที่เป็นแก้มแทนข้อเคลือบที่น้ำเงินนะครับถึงจะไม่เป็นสีน้ำเงินก็ออกมาเป็นสีเขียวนะครับไม้ที่เขียวก็อาจจะหลุดออกเป็นสีเทานะครับ อันนี้คือบ่อพันธุ์ชั้นดีเลยนะครับถือว่าเราพลาดนะครับปีนี้ปลาสวยมากนะครับเพราะว่าผมเอาไปพอไปผมขัดไว้ถึงกำงามไปแล้ว ตัวไม่ช่วยผมไม่ทำ นี่แหละเดี๋ยว หมูหน้าไหนแดบปลาบ้างแล้ว อาจารย์เดี๋ยว แรกครับนี่ครับ แก้มเต็มก็เกือบเลยครับ งามดิกๆครับ แก้มเต็มก็เกือบเลยครับมือ แล้วเองครับว่างามไม่งามครับมือปลาบอกผมครับ คือแทบจะไม่ต้องโฆษณาเลยมากนะครับคือภาพมันฟองอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ โอ้ยยะ แรงได้คำเดียวครับว่าร้อยนัดกับปีนี้ครับ รอติดตามได้เลยนะครับอีกประมาณ เดือน แต่ว่าเดือนนึงก็เราสามารถจับได้แล้วนะครับแต่ว่าผมอยากให้ได้สัก2 เดือนก่อนนะครับ ให้ปลามันได้เต็มบ่อจริงๆนะครับตัวนี้เรากับร้อยไปครับเราไม่เอานะครับนี่ถ้าว่าผมขายนะครับตัวนี้ ก็คือมีคนปลอมเอาแน่นอนครับ เสียดายจังแต่ว่าไข่ปานอยู่กันครับ เครื่องไงแรกกับปลาในธรรมชาติครับ แลกกระโดงครับยาวๆใหญ่ๆเลยหางก็ยาวๆครับชายน้ำก็ยาวถึงสุดใบหางไปเสียแล้ว ไอ้ยานี่ก็ไข่ยังนะครับ ไข่แต่ปานนะก็ไม่ได้ตำเบื่อมันแตกกว่านี้ครับไม่แตกก็ ไอ้จ้ะ ผมก็ไม่เห็นก่อนเลยเกี้ยวผมเล่แล้วเลยเกี้ยวว่าไม่มีเคร่ง ผมก็จับไปเอ้าหยัดปอมมันใครต่างๆลงจาแล้ว อันนี้เราก็ได้คลิปลงแล้วครับเอาครับ พอในคลิปหน้าครับ ติด คือตอนนี้ครับ FC ทุกคนครับส้มเบียร์ไปเลยครับ พร้อมนะครับอีก2 เดือนเดี๋ยวเรามาเปิดกันครับ เดี๋ยววันนี้มีปลามากๆแล้วผมบอกเองนะวันนี้ว่าผมพร้อมขายแล้วนะครับส้มเบียร์ได้เลยครับจุดนี้บาดใจแน่นอนครับ แล้วก็เบาๆนะครับ ใจเร็วตัวเบากันเลยทีเดียวแต่ว่า <laughs> เอาครับฝากกดในนู่นกันครับติดตามผมกันครับเจอไหมคลิปหน้าครับวันนี้ครับไปก่อนครับกับผม